สวัสดีครับพบกับช่อง Profia สายบันเทิงครับผม วันนี้ผมก็ได้รับหางตู้เปล่ากลับเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ลงไปเอาเที่ยวที่4ครับผมวันนี้วันที่26ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ5 โมงเย็นนะครับ พรุ่งนี้ผมก็น่าจะเดินทางถึงจันทบุรีก็วันที่27ก็น่าจะได้เข้าแผงพรุ่งนี้เลยครับ ถ้าเข้าแผงพรุ่งนี้แล้วที่ของที่แผงเยอะ เดือนนี้จบ4เที่ยวสวยๆเลยครับเพื่อนๆนี่ครับตอนนี้ก็กำลังล้างตู้เสร็จเดี๋ยวผมก็จะ ออกไป เช็คตู้อีกรอบนึงครับผมแล้วก็ อาบน้ำแล้วก็ออกเดินทางไปจันทบุรีต่อครับครับผมเดี๋ยวเรา ออกไป ล้างตู้เสร็จแล้วก็เดี๋ยวออกไปเช็คตู้แล้วเดี๋ยวออกเดินทางไปเป็นเพื่อนกันนะครับ ครับผมตอนนี้ผมก็ล้างตู้เสร็จแล้วก็เข้ามาเช็คตู้เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ มาจังหวะดีครับช่วงนี้รถตู้เปล่าเขาหางของเพื่อนๆในทีมงานยังไม่มีใครออกมาครับ รถก็เลยโล่งๆครับ ได้เช็คเป็นคิวแรกครับผม ก็เดี๋ยว เช็คตู้เสร็จผมก็จะรถไปจอดอยู่ฝั่งนู้นครับ เพื่อไว้รอเพื่อนๆเข้ามาแล้ว ก็มาอาบน้ำเสร็จก็ออกเดินทางครับผม ก็เดี๋ยวเรา เช็คตู้เสร็จทำอะไรเสร็จก็ ลุยกันยาวๆในค่ำคืนนี้ครับแต่คืนนี้ผมจะไม่รีบนะครับผมก็จะไปตามสเต็ปผมก็คือยืนพื้น70ครับผมจะด่วนเฉพาะขามาอย่างเดียวครับผมครับผมเดี๋ยว เราไปเจอกัน บนเส้นทางอีกรอบหนึ่งเลยครับ ครับผมตอนนี้เราก็ได้ทำการเช็คตู้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ก็เริ่มออกเดินทางเลยครับตอนนี้ก็เป็นเวลา6 โมงนิดๆครับผม ผมก็คำนวณไว้ก็กะให้ไปถึงนู่นสักประมาณ บ่าย 2เนี่ยครับกำลังสวย เราก็เพราะว่าช่วงเช้ามันยังจะไม่มีคำสั่งเข้าแผงครับมันจะมีหลังประมาณ11 โมงไปแล้วครับเพราะต้องรอคนจีนตื่นก่อน เขาก็จะตื่นมาสั่งงานช่วงประมาณนั้นครับผมว่าเราจะได้ไปเข้าแผงไหนอะไรเงี้ยครับ อันนี้ผมก็ วิ่งมาก่อนครับพอดี มีรถเข้ามาเช็คตู้ก็เลยว่า จะอาบน้ำก่อนก็เลยว่ายังไม่อาบเดี๋ยวไปอาบที่ ปั๊ม เอสโซที่ อำเภองาวเอาครับผมไปอาบอยู่ที่นั่นแล้วก็ ออกเดินทางกันยาวๆเลยครับ ไงก็อยู่เป็นเพื่อนกันก่อนนะครับก็ ลุ้นเอา4เที่ยวนี่จนได้ครับรอบที่แล้วนี่ผมเหยียบมานะครับเหยียบด่วนมา เติมน้ำมันเพิ่มไปอีกทั้งหมดประมาณ80 ลิตรครับหลังจากที่ว่าเราวิ่งปกตินะครับ เรทปกติผมเคยใช้อยู่ประมาณนี้แล้วพอผมด่วนมาเนี่ย ผมก็เติมเพิ่มมาอีกประมาณประมาณ80 ลิตรเพราะว่าผมเติม2ช็อต ช็อตแรกที่นครสวรรค์แล้วก็ ช็อตที่2ก็มาเติมอยู่ที่ เอสโซตรงก่อนที่เราจะเลี้ยวดอกคำใต้นะครับ ก็คือเราจะเช็คน้ำมันแค่ตรงนั้นว่ามันกินเท่าไหร่เพราะว่าจาก ปั๊มเอสโซดอกคำใต้มาเนี้ยชุดหลังนี้คือผมไม่ได้เหยียบแล้วมันก็จะต้องกินน้ำมันประมาณ rate เท่าเดิมก็คือประมาณไม่เกิน80ลิตรครับมันก็อยู่ประมาณนี้พอผมลงไปดูมันก็ กินอยู่ประมาณ80ลิตรเท่ากับ ปกติที่มันเคยกินนะครับเพราะว่าเราวิ่ง step เดิมครับ step ไม่ได้เหยียบไม่อะไรครับมันก็จะกินไปมากกว่าเดิมก็เป็นไปไม่ได้ ไอชุดที่เราเหยียบมาเนี่ยคือเราเช็คมาแล้วครับว่า เติม2รอบเนี่ยเพราะว่าผมจะเติมปกติอะ รอบที่ผมจะเติมที่นครสวรรค์นะมันจะอยู่ประมาณ160ลิตรไม่เกิน165ครับแต่ผมไปเติมอยู่200กว่าเลยครับที่นครสวรรค์ แล้วพอ มาถึงที่ เอสโซตรงก่อนจะถึงสี่แยกดอกมันใต้ที่ผมจะเลี้ยวมาตรงนั้นผมก็เติมเต็มที่ก็ไม่เกิน140ครับมารอบนี้ล่อไป180กว่าเลยครับผม ก็คือ มันก็จะกินอยู่ใน rate ประมาณนี้ ประมาณ80 ถึง 90 ลิตรครับ ก็น่าจะไม่เกิน 3,000 บาท ไม่ถึง 3,000 ดีครับผม ก็ถามว่าคุ้มไหมคุ้มเลยนะครับ ถ้าผมมานอนอีกคืนนึงวันนี้วันที่27นู่นนะครับผมถึงจะได้หาง แต่อันนี้ผมไปถึงวันที่27ผมได้เข้าแผงแล้วผมก็มีโอกาสได้ขึ้นของวันที่27เลยถ้าผมได้ขึ้นของวันที่27ปิดตูดวันที่28ผมก็มีสิทธิ์วันที่28ผมออกเดินทางตอนเย็นก็มาถึงนี่ก็29 30ก็มีลุ้นครับจบเที่ยวพอดีเลยครับเต็มที่ก็ถ้าเกิดว่าอยู่แผงผมให้อยู่แผง3วันเต็มที่ผมก็จบวันที่1จบวันที่1ผมก็ยังวางบิลทันอยู่เพราะว่า ผมจะเลทไว้ประมาณวันที่4ที่5เนอะกว่าผมจะส่งวางบิลเพื่อรอเช็คอีกเที่ยวหนึ่งอยู่แล้วไงอันนี้คือว่าถ้าเราจบ งานได้วันที่1ที่2ผมก็วางวันที่3ก็คือก็จบเดือนนี้ก็เท่ากับว่าจบ4เที่ยว แล้วเที่ยวนี้ก็เป็นราคาใหม่ครับผม ราคา 70,000 ครับขึ้นมาเป็น 70,000 ก็ขึ้นมาเท่าเหมือนกับของเจ้าอื่นๆแล้วครับผม ที่เขาวิ่งกันอยู่นะตอนนี้นะครับ แต่มันจะมีบางเจ้าอยู่ที่ยังจ้างอยู่ 75,000 ก็มีอยู่นะครับบางเจ้า อันนั้นเราก็ไม่เป็นไรครับเราก็ถือว่าเราวิ่งอยู่ที่นี่มัน เรารู้ระบบงานระบบงานแล้วอะไรแล้วมันก็อยู่แล้วมันสบายใจก็อยู่ไปครับผม ก็ไม่อยากย้ายแล้วอีกอย่างหนึ่งมันเป็นงานระยะยาวที่นี่เพราะมันมีงาน หลายอย่างครับทั้งขนมขนุนอะไรเงี้ยครับ ไองานที่ราคาดีๆมันก็เป็นช่วงที่สั้นๆนะครับที่เขาวิ่งกันที่เขารับตู้ก็คือมีแค่ระยะสั้นแต่อันนี้มันก็มีงานให้วิ่งทั้งปีเราก็เกาะบริษัทใหญ่ไว้มันก็โอเคครับผม ครับผมเดี๋ยวเราก็ ไปเจอกันอีกทีนู่นก็แถวแพร่เลยเนาะก็เส้นนี้ก็เพื่อนๆก็น่าจะเบื่อแล้วครับ ครับผม เดี๋ยวเราออกเดินทางไปเป็นเพื่อนกันต่อเลยครับ ครับผมตอนนี้เราก็ เดินทางมาถึง จังหวัดแพร่เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ก็ตามเวลาเลยครับผม รอบที่แล้วผมก็มาถึงแพร่ประมาณ5 ทุ่มกว่า รอบนี้ก็เหมือนกันครับ5 ทุ่มกว่าครับผม ผมก็น่าจะไปถึงแถวๆ3แยกเด่นชัยก็น่าจะประมาณเที่ยงคืนพอดีครับ พอวิ่งจากตรงนี้ไปก็อีกประมาณ20 กว่าโลก็ถึง3แยกเด่นชัยครับ แล้วก็ขึ้น เขาเงากันต่อครับผม นี่คือเราวิ่งปกติมันก็จะประมาณนี้ครับ มันจะวิ่งได้ประมาณ180โลเนี่ยมันจะใช้อยู่ประมาณ3 ชั่วโมงกว่า ถ้าเราวิ่ง สเต็ปแบบธรรมดานะครับ70บ้าง60บ้างเนี่ยครับ มันก็จะวิ่งอยู่ ไม่ถึงชั่วโมงหนึ่งไม่ถึง50โลนะครับ แต่ถ้าเราด่วนเราอะไรงี้ก็ ชั่วโมงหนึ่งก็น่าจะได้50กว่าโลครับ เหมือนอย่างที่ผมวิ่งครับ วิ่งมารอบที่แล้วครับ90ยืนพื้นมาเลยครับ วิ่งมาถึงเชียงของ สบายๆครับยังเหลือเวลาอีกต้อง ชั่วโมงครึ่งครับ เพราะว่า มันขึ้นช่างได้ถึงประมาณ5 โมงครึ่ง แต่เรา ใช้เวลาแค่18 ชั่วโมงครับ ยังเหลือเวลาเยอะเลยครับ แล้วช่วงท้ายผมก็ไม่ได้เหยียบด้วย ถ้าพูดถึงว่าเราเหยียบแบบ เต็มที่เลยนะครับ ทั้ง90ทั้งตลอดเส้นทางเนี้ยผมว่า น่าจะเร็วกว่านั้นนะครับ น่าจะถึง ตาช่างน่าจะประมาณบ่าย 2 โมงได้ แต่แล้วว่าเรามาชุดหลังเนี่ยเหลืออีกประมาณ180โลหลังนะครับ จาก ดอกคำใต้ครับผม เจอเจ้าที่นะครับ นี่ครับน่าจะมีโชคมีลาภครับงวดนี้ ครับเราก็ไม่เบียดเบียนกันครับผมก็รอให้เขา ข้ามก่อนครับ มันจะได้ เป็นที่อาจจะมีโชคมีลาภครับงวดนี้ ครับผมเดี๋ยวเราเดินทางกันต่อเลยครับผม ครับผมอรุณสวัสดิ์ยามเช้าครับ ตอนนี้ผมก็เดินทางมาถึงเขต จังหวัดพิจิตรเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ เหลืออีกประมาณ 80 กิโลครับผม นครสวรรค์ น่าจะถึงนครสวรรค์ประมาณ ก่อน 8 โมงนี่แหละครับ เมื่อคืนนี้ผมวิ่งมาผมก็ จอดนอนประมาณ 2 ชั่วโมงครึ่งนะครับตีไป 3 ชั่วโมงครับผม ก็เพิ่งจะตื่นมานี่แหละครับตื่นมาแล้วก็วิ่ง ออกมาเนี่ย ก็ <coughs> ถ้าถึงเวลานี้ก็ ทันนะครับ เพราะว่ารอบที่แล้วที่ผมจำได้ ผมจะถึงตลาดอะไรตรงสักอย่างหนึ่งก่อนที่จะ ถึงสี่แยกไฟแดงที่จะเลี้ยวไปพิจิตรเนี่ย ตอนนั้นผมมารู้สึกว่าผมจะถึงตรง แถวนี้ประมาณ 7 โมงกว่าเลยครับ ที่ไปรอบก่อนนู้นผมก็ยังไปถึงประมาณ 4 โมงเย็นได้เลยครับอันนี้ก็น่าจะ อยู่ประมาณ ไล่ๆกันกับรอบที่แล้วแหละครับ เพราะว่าผมก็ไม่ได้เหยียบรถอะไรมากครับ นี่ก็ เช้านี้อากาศ รู้สึกว่าเย็นๆครับ อันนี้หมอกควันหรือ อากาศ หนาวก็ไม่แน่ใจนะครับผม มันเหมือนว่ามัน เป็นอะไรนะ อากาศ หนาวมากกว่านะเพราะว่า เหมือนว่าฝนมันจะตกอะครับ มันก็เลยทำให้ มีหมอกลง แต่เราก็ไม่แน่ใจว่ามันเป็นหมอก หรือ เป็นหมอกควันกันแน่นะครับ แต่ก็ ถือว่า อากาศก็ดีอยู่ครับ ก็ดีกว่ารอบที่แล้ว นอนสบายอยู่ครับ อากาศถือว่าไม่ร้อนครับตอนที่ผมนอน ครับผมเดี๋ยวเราก็ ออกเดินทางกันต่อเลยครับ ครับผมตอนนี้ผมก็ได้เดินทางมาถึง จังหวัดชัยนาทแล้วครับผมก็แวะเติมน้ำมันแล้วก็เช็คยางก็พอดีมี ยางรั่วหนึ่งเส้นครับ ผมก็กำลังป่าแล้วเดี๋ยว ออกเดินทางต่อครับพอดีจอดกินข้าวอะไรด้วยครับ ก็เลยได้ เช็คยางเช็คอะไรด้วยครับผมก็เติมน้ำมันไป 6,000 ครับผมก็น่าจะถึงจันทร์พอดีครับเพราะว่า จากตรงนี้ผมจับ GPS ไปมันก็ เหลืออีกประมาณ450โลครับ ก็จะถึงจันทบุรี ก็น้ำมัน180 ลิตรก็น่าจะพอครับผมเพราะว่า ผมวิ่งมาจากเชียงของมาถึงเนี่ยมัน650โลมันหมดไป ประมาณ180ลิตรครับ เพราะว่าน้ำมันเก่าผมมีประมาณนั้นเพราะว่าผมเติมเนี่ยครับ เท่ากับขีดเดิมที่ว่ามันอยู่ตอนที่มันอยู่เชียงของเลยครับผม <coughs> ครับผมเดี๋ยวเราก็ ปะยางเสร็จก็ออกเดินทางกันต่อเลยครับ ครับผมตอนนี้เราก็ ปะยางเสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับผม ก็โดนไป2แผลครับ แผลละ400ครับผม รั่วแผลเก่าครับผม แล้วก็แผลใหม่1แผล ก็เลยได้ปะ ใหม่เลยครับผม มันร่อนครับของเก่า ครับอันนี้เราก็ อีก100 กว่าโลครับก็ถึงกรุงเทพ ก็พอดีครับก็ถึงกรุงเทพประมาณ11 โมงเที่ยงก็ จากกรุงเทพไป จันทบุรีก็พอดีครับผมก็อีกประมาณ4 ชั่วโมง ก็น่าจะอยู่ในเกณฑ์ ไม่เกิน4 โมงเย็นครับ ป่านนี้ก็ยังไม่มี รายการแจ้งงานมาเลยครับผมนี่ก็ยังเงียบอยู่เลย ตอนนี้ก็9 โมงครึ่งแล้ว ก็พอดีครับไปถึงเขตกรุงเทพก็ น่าจะได้ แจ้งเข้าแผงลูกค้าแล้วครับผม ตอนนี้คนจีนน่าจะยังไม่ตื่นครับ ครับเดี๋ยวเราก็ออกเดินทางกันต่อครับผม ครับผมตอนนี้ผมก็ได้ถอย เข้าแผงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็ มันคลิปที่วิ่งมาจาก หลังจากเส้นที่เราอยู่แถวเขตชัยนาทแล้ว อันนี้ก็ผมก็ไม่ได้ถ่ายนะครับเพราะว่ามันวิ่งมาเส้นทางเดิมๆก็เลยผมก็เลยตัดเอามาตอนที่เข้าแผงเลยมันก็อาจจะไม่ค่อยต่อเนื่องเท่าไหร่นะครับ เพราะว่ามันก็ไม่มีอะไรครับก็เส้นทางเดิมๆก็กลัว พี่ๆเพื่อนๆก็จะเบื่อกันก็เลย ผมก็เลยตัดมาเข้าที่แผงเลยดีกว่าครับผมมา ก็ของผมมันก็จะไม่มีอะไรนะครับไม่ค่อยมีอะไรใหม่ๆให้เพื่อนๆพี่ๆได้สนใจมากมายครับผมก็จะเป็นคลิปแบบเดิมๆนะครับก็อย่างที่ผมเคยเกริ่นไว้กับพี่ๆเพื่อนๆแล้วครับผมว่าของผมนี่ทำ ไว้ ลงไว้ให้เพื่อให้พี่เพื่อนๆได้ดูแนวทางการเติบโตของ ทีมงาน Profia สายบันเทิงนะครับผมว่า การที่ผมได้เข้ามาทำรถทำอะไรเงี้ยครับผมว่าวิ่งงานลักษณะเป็นยังไง ผลประกอบการเป็นยังไงอะไรเงี้ยครับผมก็จะเอาลงลักษณะแบบงานนี้มันจะไม่เหมือนแบบของช่องอื่นคืออย่างช่องอื่นเขาก็จะทำแบบหลากหลายครับผมอันนั้นเขาทำเหมือนว่า อยากให้ช่องมันโตไปเยอะๆอย่างของผมเนี่ยคือ ช่องจะโตหรือไม่โตไม่สำคัญนะครับสำคัญตรงที่ว่า เราได้เก็บในสิ่งที่เราทำแล้วก็ เอาไว้ให้ ลูกหลานดูแล้วก็มันเป็นภาพความทรงจำที่แบบว่าเรามาย้อนดูได้นะครับ มันก็จะมีแบบเดิมๆครับวนไปวนมาซ้ำไปซ้ำมาอะไรเงี้ยในแต่ละคลิปก็บางทีเพื่อนๆพี่ๆก็อาจจะเบื่อได้แต่ก็ขอบคุณ ทุกคนนะครับผมที่เข้ามาเป็น กำลังใจแล้วก็มาเป็น FC ในช่อง Profia สายบันเทิงนะครับผม อันนี้เดี๋ยวผมจะพาไปดูของข้างหลังนะครับว่าของเยอะด้วยครับผมก็ได้ขึ้นคืนนี้นะครับวันนี้ก็ เมื่อวานนี้มารถเยอะครับ รถเยอะแล้วไม่มีที่จอด ผมก็ได้เข้าไปนอนที่ปั๊มเพราะว่า เมื่อวานนี้ชุดที่รถจะปล่อยตู้อุณหภูมิเขาไม่ได้กันครับเขาก็เลยต้องหยุดอยู่ในช่องก่อน ผมก็เพิ่งมาเข้าของวันที่28ครับเมื่อวานนี้27ผมไม่ได้เข้านะเข้ามาแล้วมันไม่มีที่จอดส่วนของผมนี่จะได้ขึ้นวันนี้ครับวันที่28เดี๋ยวไปดูของครับว่าเยอะแค่ไหนครับผม ครับผมเนี่ยของเยอะมากเลยครับผมนี่ อันนี้ก็ได้1ตู้ครับ อันนู้นก็ตู้ที่2ครับ แล้วนู่นกำลังแพ็คอยู่อีกฝั่งนู้นอีกครับผม ของที่เข้าเมื่อคืนนี้ผมคิดว่ามันน่าจะมีประมาณ4ตู้ครับ4ตู้ก็มีตู้นี้น่าจะเต็มของผม แล้วก็อีกคันหนึ่งและอีกคันหนึ่งที่จอดอยู่ตรงนู้นครับผม ก็น่าจะเต็ม น่าจะได้ขึ้นแช่ก่อนครับคนละครึ่งตู้ก็น่าจะได้ขึ้นประมาณสัก คนละ600อย่างน้อยเป็นขั้นต่ำครับ ถ้าตู้ผมทำอุณหภูมิได้ดีแล้วพรุ่งนี้29ผมได้ขึ้นอีกแล้วปิดตูดแล้วอุณหภูมิผมได้ผมก็อาจจะได้ออกพรุ่งนี้29แต่ถ้าเกิดว่าอุณหภูมิผมไม่ได้ก็เลื่อนไปเป็นเช้าที่30ได้ออกแน่นอนครับผมก็ตามกำหนดการที่เราคิดไว้นะครับเพื่อนๆก็คือ ยังไงผมต้องจบ ก่อนวันที่1แน่นอนครับผม ครับก็ขอขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับผมที่เข้ามารับชมช่อง Profia สายบันเทิง และก็ฝากกดติดตามและก็เป็นกำลังใจให้ทีมงานเถ้าแก่น้อยด้วยนะครับผม ขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ